รีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้า R6 มือสองนะ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกานะ วันนี้จะมารีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้า R6 มือสองนะต้องบอกเลยว่าผมซื้อมือสองมา มีคนมาขอให้รีวิวอีกรอบนึงก็คือรีวิวข้อดีข้อเสียไงว่าแบบ ผมซื้อมามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีกันอย่างแรกเลยดีกว่า คือถามว่า เดี๋ยวจะมีคนถามว่าซื้อ R6 ตอนเนี้ย ยังทันไหมยังน่าเล่นอยู่ไหมนะ เดี๋ยวเราตอบคำถามนี้ไปด้วย ส่วนตัวผมยังมองว่า มันก็ยังน่าซื้อน่าใช้อยู่นะ เพราะว่า หลาย ๆ อย่างเนาะ ตอนนี้ราคาก็ drop ลงมาเยอะจากมือหนึ่ง500,000กว่าบาท ตอนนี้ก็เหลือประมาณมือสองก็ประมาณ300,000ต้น ๆ นะ320,000ก็มีให้เห็นกันบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ ถามว่าทำไมยังน่าเล่นอยู่ ส่วนตัวผมว่ามองว่ามันยังครบเครื่องอยู่นะ คือแบบ มันก็ยังเป็นรถที่ขี่สนุกอะ่ะแล้วก็มีพวกโหมดการขับขี่ traction control เนี่ย พวก traction control เนี่ยทำไมผมถึงเน้นว่าทำไมผมถึงชอบ และส่วนตัวผมได้ใช้นะจริงๆ พวกเนี้ยไอ้พวก traction control อะไรเงี้ยเนาะ คือเวลาผมกลับบ้านเนี้ย พวกช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ย คือแบบใครเห็นคลิปช่วงน้ำท่วมคือ ที่ผมไปขี่ลุยน้ำท่วมมาบางทีบางครั้ง traction control ก็ช่วยนะ คือแบบ มันช่วยได้หลายอย่างแบบเวลาผมขี่แบบ เจอแบบพวกเขาเรียกอะไรหลุมน้ำอะไรเงี้ยเนาะมันก็ช่วยได้เยอะนะพวกนี้ก็ประมาณนี้ ข้อดีอย่างแรกก็คือเป็นรถที่ขี่สนุกฮะ แต่ว่ามันก็แฝงไปในข้อเสียด้วยก็คือก็ยังมีข้อเสียด้วยคือเป็นรถที่รอรอบนะ ต้องรอรอบมาประมาณ 8,000 ถึง 10,000นะหมื่นขึ้นนะ คือบิดมันจะแบบ มันจะมาเลยอะอะไรประมาณนี้แต่แบบช่วงต้นๆแบบออกตัวอะไรเงี้ย คือมันจะค่อนข้างช้านะถ้าแบบ ยังไงอะถ้าเทียบกับ 650แล้วกัน 650R ที่ผมขี่มา 650 ต้นจะดีกว่าหน่อยนะ ดีกว่าแบบแต่พอ R6 รอบถึงขึ้นประมาณ 8,000 แล้วก็10,000ก็คือมันจะมาเลยฮะหลังจากนั้น สำหรับคนที่ชอบรถ torque หนักๆนะใครเคยขี่ MT-09 MT-07 เอ้ย MT-09 มาแล้วมาลองขับ R6 ก็จะรู้สึกว่ามัน ขัดใจหน่อยๆนะ ส่วนตัวเคยได้ลองแค่ลอง test MT-09 แล้ว เปลี่ยนกลับมาขับ R6 นี่ก็คือแบบเนี่ย test MT-09 แล้วก็กลับมาขับ R6 จะพูดซ้ำทำไมวะนะ ก็คือมันก็ยังไงอะ มันก็จะขัดใจนิดนึงก็คือรอบมันมาต่างกันนะ คือ MT-09 บิดนี่คือหน้าร้อยหน้าร้อยฮะ มันเป็นรถที่ ยังไงขับสนุกก็จริงแต่ก็ต้องรอรอบ วนสองรอบแล้วเนี่ย แล้วก็ ข้อดีอะไรอีกวะ ก็ข้อดีมันไม่ค่อยก็มันมีพวก traction ไงฮะแล้วก็โหมดขับขี่อะไรเงี้ยเนาะข้อดีมัน จริงมันมีข้อดีเยอะกว่านี้แต่แบบส่วนตัวผมมองว่ามันก็ดีนะเนี่ย ครับแล้วก็เวลาออกทริปอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเหนื่อยนะแบบถ้าตามตัวพันอะไรงี้นะ มันก็แบบตามได้สบายสบายแบบไม่เหนื่อยอะไรงี้ มีอะไรอีกดีวะ มีอะไรวะนะ แล้วก็ส่วนข้อเสียนะอย่างแรกนะคือหน้ามันเบาหน้ามันสะบัดง่ายนะเวลาขี่ เดี๋ยวเอาไปขี่ด้วยเลยดีกว่า ขี่ไปอธิบายไปนะ แล้วก็ ข้อเสียของมันนะอย่างที่สองก็คือหน้ามันเบาแล้วก็แฮนด์ มันด้วยความมันที่เป็นทรงสปอร์ตนะมันทำให้แบบว่ายังไง เวลาแบบจะยูเทิร์นอย่างเงี้ยผมจะเลี้ยวไปอย่างเงี้ยมัน อย่างตรงนี้ใช่ไหมมันก็เลี้ยวได้ค่อนข้างลำบากนะคือแบบ ถ้าเป็น naked คือสบายเลยเห็นนะ มันก็จะไปไม่พ้นเห็นไหมแล้วเราก็ต้องถอยหลังมา ถอยมา แล้วก็ไปประมาณเนี้ยคือมันเขาเรียกวงเลี้ยวหรืออะไรมันแคบนะเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยเนาะมันทำให้ช่วงระยะยูเทิร์นเราต้องทำให้มันกว้างแล้วให้เราแบบยูเทิร์นง่ายๆเดี๋ยวผมมี trick ท้ายคลิปนะว่าแบบ ยูเทิร์นแบบยังไงผมมีเทคนิคยังไงนะในการยูเทิร์นนะ ใครมีเทคนิคในการยูเทิร์นซูเปอร์สปอร์ตก็บอกกันได้อะจริงๆผมก็ ไม่รู้ว่าเทคนิคผมมันถูกหรือผิดนะแต่มันสะดวกผมไง เดี๋ยวลองพาไปเดี๋ยวลอง ขี่ตอนที่แบบรถติดๆแบบ เขาเรียกว่ามุดอะเวลามุดใช้ในเมืองก็ผมว่ามันก็ค่อนข้างดีนะ ก็มุดง่ายก็ naked นะความรู้สึกนะที่ขับ M Slash มาถึงแบบ naked มันจะ naked อะมุดง่ายเขาเรียกอะไร อันเนี้ย R6 อะมันดูแคบทำให้ดูมุดง่ายแต่แบบเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันยาก
อุ้ย อุ้ยใครมองกูนะอุ้ยเฮ้ยมึงอะไอคนดูอะ กด sub ด้วยกด sub ด้วยเออมึงอะแหละ กดด้วยมึงอะกูชี้มึงอยู่
ไม่รู้ว่าไปเจอไฟแดงพอดีหรือเปล่านะเดี๋ยวจะมุดให้ดูทีนึงนะ แล้วก็ข้อเสียข้อต่อไปคือแบบว่า เสียตังค์ซื้อ <laughs> ข้อเสียหลักๆเลย แล้วก็ข้อเสียที่ผมไม่ชอบเลยก็คือมัน กินน้ำมันกว่า ก็เชิงกินน้ำมันกว่ารุ่นอื่นนะแบบรุ่นแบบยังไงอะ ถ้าขับแบบผมนะแบบลากรอบอะไรเงี้ยคือกินน้ำมันก็ 650R นะคือเคยออกทริปกับเพื่อน ที่ขับ 650R อะไรเงี้ยเนาะก็เทียบราคาน้ำมันเติมตรงนี้ดู แต่ผมมุดให้ดูเนี่ยมันมุดค่อนข้างง่ายเลยนะ เห็นไหม ด้วยความชินแหละมั้ง แล้วก็ข้อเสียคืออีกอย่างหนึ่งก็คือค่าน้ำมันนั่นแหละที่พูดไปคือด้วยความที่ผมรถรอบมันสูงแล้วก็ ผมชอบขับรถรอบแบบรอบสูงๆลากรอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้ค่าน้ำมันมันค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะแล้วผมเป็นคนที่แบบหลังๆเริ่มเติมแต่เชลนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเชลนะเติมแต่เชลคือไปกับพิษณุโลกเขาค้อเนี่ยผมหมดล่าสุดที่ผมไปก็หมดไปค่าน้ำมันไปประมาณ1,100นะ1,100นะแบบ1,100อะไปกลับอะกลับมาก็ยังเหลือน้ำมันนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยอาจได้ลงคลิปนะอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า ติดภารกิจหลายอย่างฮะ ก็เพิ่งว่างมาทำคลิปนี่แหละ เดี๋ยวจะไปยูเทิร์นให้ดูแล้วกันว่า ผมยูเทิร์นยังไงนะ นี่ก็ประมาณนี้คือเราออกมาให้กว้างอ่ะมันทำให้เวลาเรายูเทิร์นอ่ะมันใช้เขาเรียกอะไรให้มันแคบลงอ่ะคือไม่ได้แบบไปยูเทิร์นตรงนู้นอ่ะตรงรถเก๋งเห็นป่ะ มันทำให้แบบระยะยูเทิร์นเราแบบใช้แคบลงนะ ไม่ได้กว้างแบบบานกว้าง เวลายูเทิร์นก็ค่อยๆเติมคันเร่งแล้วก็ มองก่อนนะแล้วก็มองลายที่จะไปอะไรกันไหม มองฝั่งนู้นแล้วก็มองลายที่จะไป เห็นนะเห็นนี่ ช่วงแรกๆที่ผมได้รถมาเวลายูเทิร์นคือผมจะไปเลนนู้นตลอดนะคือแบบยูเทิร์นเขาเรียกยูเทิร์นหน้ากว้างว่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเรียกศัพท์ผิดก็ ขออภัยนะไม่รู้ว่าเรียกยังไงคือผมใช้เขาเรียกเลนค่อนข้างกว้างนะ ถ้าคลิปนี้ยังไม่ละเอียดก็ ไปดูอีกคลิปนึงก็ได้นะเดี๋ยวผม เขาเรียกเนี่ยด้านมุม ด้านขวาจะพูดติดอ่างทำไมวะด้านขวาของผู้ชมนะไอ้รูปตัวไอนะเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ให้ด้านละไอ้ด้านบนนะว่า10ข้อดีข้อเสียของ R6 อะไรเงี้ยเนาะ วันนี้ผมเจอมาอันนั้นค่อนข้างละเอียดนะพูดไว้ค่อนข้างละเอียดเลยคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวลองไปทำภารกิจต่อคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again yesterday เจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยจุ๊กรู